สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์วันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกกับไม่นานเหมือนเช่นเคย เดี๋ยววันนี้นะฮะก็เข้าสู่วันที่ หกสิบแปด แล้วหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครน เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตนะฮะสำหรับเรื่องของรัสเซียยูเครน ในส่วนของฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนั่นเอง ซึ่งก่อนอันนี้ก็มีข่าวออกมานะฮะว่าฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยก็จะเข้าร่วม NATO กันก็อาจจะประมาณเดือนมิถุนายนนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะเร็วขึ้นมาหน่อยนะฮะก็คือว่าการที่ฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยจะเข้าร่วม NATO เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกลางเดือนนี้เลย ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์จากทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนได้รายงานคล้ายๆกันเลยนะฮะว่าฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยจะร่วมการแสดงความต้องการที่จะเข้าร่วม NATO ในเดือนนี้ อ้างอิงจากการรายงานจากหนังสือพิมพ์ อิลทาเลตินะฮะของฟินแลนด์ระบุว่าผู้นำของฟินแลนด์และสวีเดนวางแผนที่จะยื่นใบสมัครใน สัปดาห์ของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้สัปดาห์กลางเดือนนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะประกาศสู่สาธารณะนะฮะถึงแผนที่จะเข้าร่วม NATO ทางรัฐมนรัฐบาลของสวีเดนได้แนะนำนะให้ทั้งสองประเทศเนี่ยแสดงเจตจำนงที่จะเข้าร่วม NATO ในวันเดียวกันเพื่อเป็นการแสดงถึงความตั้งใจจริงที่อยากจะเข้าร่วมและทางฝ่ายรัฐบาลของฟินแลนด์ก็ได้ออกมาตอบตกลงนะฮะตราบใดที่รัฐบาลสวีเดนเนี่ยได้ตัดสินใจเช่นนั้น ผลการสำรวจความคิดเห็นเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่ามีชาวฟินแลนด์ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เห็นชอบให้รัฐบาลเนี่ยเข้าร่วม เอ่อเป็นพันธมิตร NATO นะฮะซึ่งก็เพิ่มมากกว่า สอง เท่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครนซึ่งก็จำนวน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยนะฮะก็เพิ่มขึ้นจากการสำรวจเมื่อครั้งก่อนที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย และในที่นี้นะฮะสำหรับการสำรวจรอบล่าสุดเนี่ยก็มีเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังคงคัดค้านอยู่ แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องของฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนที่จะเข้าร่วม NATO หลายๆฝ่ายเนี่ยดูเหมือนจะ สนับสนุนให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะซึ่งก็ที่แน่ๆก็คงไม่ใช่รัสเซียแน่นอนนะฮะและตอนนี้มีอีกประเทศหนึ่งที่ก็คัดค้านเหมือนกันนะฮะซึ่งประเทศนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศที่อยู่ไกลอะไรเลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นสมาชิก NATO ด้วยนั่นก็คือโครเอเชียนะฮะที่มีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ NATO เนี่ยจะรับสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิก ทางประธานาธิบดีโครเอเชียโซรันมิลาโนวิชนะฮะได้เตือนนะฮะว่าการเข้าร่วม NATO ของฟินแลนด์และสวีเดนเนี่ยคือเรื่องเอ่อเรื่องหลอกลวงที่อันตรายอย่างมาก และเทียบเท่ากับเป็นการยั่วยุรัสเซียด้วยนะฮะซึ่งโครเอเชียเนี่ยก็พร้อมที่จะคัดยื่นคัดค้าน ทางโซรันนะฮะได้กล่าวว่าสวีเดนและก็ฟินแลนด์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วม NATO ถ้าหากอยากจะใช้ปากกาแทงดวงตาหมีที่กำลังบ้าคลั่ง ก็เชิญเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบที่เขาเปรียบขึ้นมาเนี่ยนะฮะพร้อมกับชี้ได้ว่า NATO เนี่ยไม่สามารถอ้าแขนรับชาติใดๆเป็นสมาชิกใหม่นะฮะถ้าหากว่าไม่ได้รับความเห็นชอบจากบรรดาสมาชิกในปัจจุบัน ทั้งนี้นะครับสวีเดนและก็ฟินแลนด์เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์แห่งความเป็นกลางมาอย่างยาวนานนะฮะแต่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสองชาติก็เคลื่อนไหวมุ่งหน้าสู่การเป็นสมาชิก NATO โดยก็ได้อ้างถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนที่ก็ฟินแลนด์เนี่ยก็มีพรมแดนติดอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ยาวมากๆนะฮะส่วนสวีเดนเนี่ยก็มีเกาะเกาะหนึ่งที่สำคัญของสวีเดนเช่นกันนะฮะที่ก็เรียกว่าอยู่ในระยะการยิงจากคาลินินกราดของรัสเซียได้ด้วยขีปนาวุธอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า สวีเดนก็ค่อนข้างจะอยู่ในอันตรายเหมือนกันรวมถึงฟินแลนด์ก็เคยเจอกับสงคราม Winter War มาแล้วนะฮะที่โดนรัสเซียบุก ซึ่งทั้งสองชาตินี้ก็เลยเป็นกังวลต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของตัวเองตอนนี้ก็เลยจะเข้า NATO นั่นเอง ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาทางรัฐมนตรีต่างประเทศของฟินแลนด์นะฮะเปกกาฮาวิสโตได้ออกมาระบุนะฮะหลังจากการประชุมกับ รัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนนะฮะ แอนลินเดนั่นเองนะฮะซึ่งก็เขานะฮะได้บอกว่าสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มความร่วมมือทางการทหารมากขึ้นถ้าหากว่าความมั่นคงในภูมิภาคทะเลบอลติกเนี่ยได้รับการสั่นสะเทือน ทางฮาวิสโตนะฮะกล่าวว่าถ้าหากว่าความมั่นคงของเราเนี่ยมีความท้าทายเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าเราก็จะมีการร่วมกันวางแผนและรวมไปถึงทุกภาคส่วนในปฏิบัติการทางการทหารด้วย การรุกรานของรัสเซียในยูเครนเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นการเพิ่มความกดดันให้กับทั้งสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ฮะทำให้สองประเทศนี้เนี่ยจะต้องเริ่มกลับมาคิดทบทวนแล้วนะฮะถึงสถานะความเป็นกลางที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมาตลอดหลายสิบปีเลยนะฮะตอนนี้ต้องกลับมาทบทวนกันใหม่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าทั้งคู่เนี่ยจะตัดสินใจเข้า NATO ก็คือในช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้อีกประมาณสองสัปดาห์นั่นเอง ทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนนะฮะแอนลินเดได้ออกมาระบุว่าสวีเดนเนี่ยได้เห็นท่าทีของรัสเซียที่ออกมาตอบโต้ในสองทางด้วยกัน เอ่อสำหรับเรื่องที่จะเข้าเป็นสมาชิก NATO เนี่ยทางแรกก็คือการเตือนถึงผลที่อาจจะตามมา และอย่างที่สองนั่นก็คือการละเลยความสำคัญของจำนวนสมาชิก NATO ซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะฮะที่ทางรัสเซียเคยออกมาบอกว่าการที่ฟินแลนด์และสวีเดนเนี่ยเข้าร่วม NATO จะเป็นการบังคับให้รัสเซียจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเมืองของตัวเองในภูมิภาคทะเลบอลติกซึ่งก็คงจะเป็น เมืองคาลินินกราดที่ก็เรียกได้ว่าถูกห้อมล้อมด้วยสมาชิก NATO กันทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่มีแผ่นดินใดนะที่ไปติดกับทางแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียเลยเป็นเมืองที่แยกตัวเองออกมาเลยเนี่ยนะฮะซึ่งเมืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงแต่ว่าทางรัสเซียก็ได้เพิ่มความเข้มข้นนะทางการทหารไว้ที่เมืองนั้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนั่นเองซึ่งก็เลยทำให้สวีเดนก็กลัวด้วยเนี่ยนะฮะสำหรับคาลินินกราดว่าก็อาจจะยิงถล่มเกาะของตนเองได้เนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นเกาะที่สำคัญของทางสวีเดนด้วยนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะทางปูตินเนี่ยก็ได้ขู่ด้วยนะฮะว่า เอ่อถ้าหากว่าสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยเข้าร่วม NATO เนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะเจอกับอาวุธที่จ่ออยู่ข้างบ้านได้เลยเนี่ยนะฮะก็คือขู่อย่างนี้เลย ทำให้ทางลินเดเนี่ยก็ได้ระบุเพิ่มด้วยนะฮะว่าเราได้เตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเคลื่อนไหวของรัสเซียก็อาจจะหมายถึงเตรียมพร้อมกับความที่รัสเซียเนี่ยอาจจะมีอาวุธตั้งอยู่รอบๆคาลินินกราดเลยเนี่ยอาจจะพร้อมรับกับส่วนตรงนี้ ทางฮาวิสโตนะฮะได้ย้ำถึงจุดยืนของเขาอีกครั้งนะฮะซึ่งจุดยืนของเขานั่นก็คือหวังที่จะให้ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยมีการตัดสินใจที่คล้ายกันเขาระบุนะว่าเขาเนี่ยหวังว่าฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยจะร่วมกันสร้างการตัดสินใจที่คล้ายกันได้ในช่วงเวลาเดียวกันได้นะฮะ แล้วก็ทางลินเด้นะฮะก็ได้ออกมาตอบกลับทันทีเลยนะฮะว่าแน่นอนเพราะสิ่งที่ฟินแลนด์ตัดสินใจจะส่งผลอย่างมากต่อการตัดสินใจของสวีเดนแต่ทั้งนี้นะฮะทางสวีเดนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องใดๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือ อ่าสิ่งที่เป็นความคืบหน้าอัปเดตกันนะฮะว่าเดี๋ยวทางฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยก็อาจจะได้เข้าร่วม NATO กันนะฮะในช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้นะฮะก็อีก ประมาณสองสัปดาห์นี่แหละช่วงสัปดาห์กลางเดือนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรสำหรับฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนจะได้เข้าร่วม NATO หรือไม่นะฮะแล้วจะ ยื่นใบสมัครหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะช่วงกลางเดือนอีกสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ในทีนี้เนี่ยเราไปดูกันที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะฮะเนื่องจากว่า ทางสหรัฐได้ออกมาประณามปูตินด้วยนะฮะ ว่าต่ำช้าแล้วก็โหดเหี้ยมด้วยนั่นเอง จากเหตุการณ์โจมตีด้วยขีปนาวุธในกรุงเคียฟเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาซึ่งก็เกิดขึ้นระหว่างที่นายอันโตนิโอ กุเตเรสนะฮะเลขา ยู เอ็น เนี่ยก็ มาที่กรุงเคียฟเพื่อมาพบกับทางเซเลนสกี้ด้วยเนี่ยนะฮะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยนะฮะนั่นก็เป็นนักข่าวหญิงชาวยูเครนวัยห้าสิบห้าปี ผู้นำยูเครนนะฮะได้ระบุในคลิปแถลงการประจำวันว่าเฮอริชเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นนักข่าวคนที่สิบสามแล้วที่เสียชีวิตนับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และนอกจากนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะฮะด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ได้ออกมายอมรับในแถลงการประจำวันของเขานะฮะว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยก็ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลความแม่นยำสูงใส่เป้าหมายหลายแห่งในเมืองหลวงของยูเครนกรุงเคียฟ ซึ่งนะก็รวมไปถึงโรงงานของบริษัทผลิตจรวดแล้วก็อุตสาหกรรมด้านอวกาศแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ระบุถึงการโจมตีอาคารที่นักข่าวหญิงอาศัยอยู่ ก่อนหน้านี้มีรายงานนะฮะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบ คนในการโจมตีครั้งนี้ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีกรุงเคียฟนะก็ได้ระบุว่าพบผู้เสียชีวิต หนึ่ง ศพ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดในตอนนั้นนะฮะ และนอกจากนี้นะฮะสิ่งที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาวันเดียวกันเลยนะฮะทางโฆษกของเพนทากอนจอห์นเคอร์บี้นะฮะได้ออกมากล่าวหาประธานาธิบดีของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินสำหรับการรุกรานยูเครนตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยคำว่า depravity และ brutality หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ตามลำดับเลยนะฮะก็คือต่ำช้าและโหดเหี้ยม เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของเขากันหน่อยนะฮะ
I don't think we fully appreciated the degree to which uh, he would visit that kind of violence and uh, cruelty uh, and, as I said, depravity on innocent people, uh, on, on non-combatants, on, on civilians, um, with, with such, uh, with, with such utter disregard for the lives he was taking, the lives he, he was flinging into refuge. Um, it's, it's just, it's brutality of the, of the coldest uh, and, uh, and, uh, and, and most depraved sort. And I, I don't know that I could do it.
เขาได้พูดนะฮะว่ามันเป็นความโหดเหี้ยมที่เลือดเย็นและเลวทรามที่สุดนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จอห์นเคอร์บี้พูดแล้วเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมได้ยินนะฮะ disregard นะฮะ people ก็คืออ่ะถ้าแปลเป็นไทยประมาณว่า ทางรัสเซียเนี่ยก็ได้ละเลยนะฮะถึงชีวิตผู้คนที่ได้ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้กลายไปเป็นผู้ลี้ภัยด้วยนะฮะเรียกว่าค่อนข้างจะดุเดือดกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสิ่งที่ทางสหรัฐออกมาประณามปูตินว่า depravity และ brutality ต่ำช้าและโหดเหี้ยมนะฮะ อย่างไรก็ตามทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยนะฮะก็ได้ระบุว่า ตนเนี่ยก็พร้อมที่จะจัดการประชุมสันติภาพกับผู้นำรัสเซีย แม้ว่าจะมีโอกาสสูงที่การเจรจาดังกล่าวจะยุติลงเนื่องจากความโกรธแค้นของประชาชนชาวยูเครน ที่มีต่อการกระทำที่รุนแรงโหดร้ายของทหารรัสเซีย และในขณะเดียวกันวันเดียวกันอีกแล้วนะฮะเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีอาลาเอ่ออาร์อาเบียนะฮะซึ่งก็กล่าวโทษยูเครนนะฮะว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้การเจรจาสันติภาพกับรัสเซียหยุดชะงัก เนื่องจากการเปลี่ยนท่าทีในการเจรจาตลอดเวลา แต่ขณะเดียวกันนะทางลาฟรอฟนะก็ได้ระบุว่ารัสเซียเนี่ยก็ไม่คิดว่าตนเองเนี่ยจะไปทำสงครามกับ NATO ในเรื่องของยูเครน เนื่องจากมันการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์นั่นเอง อ่ะ เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นประเด็นกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่ทางจอห์นเคอร์บี้นะฮะก็ได้ออกมา ประณามปูตินนะฮะว่า depravity แล้วก็ brutality ต่ำช้าและก็โหดเหี้ยมนอกจากนี้นะฮะ เรื่องของการเจรจาเดี๋ยวเราก็ต้องรอจับตาดูกันต่อไปว่ายังคงที่จะเกิดขึ้นได้ไหมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่เลขา ยู เอ็น ก็ได้ไปพบกับทางปูตินปูตินก็บอกว่ารัสเซียก็ยังเจรจาได้แต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องของดินแดนที่ทางรัสเซียก็อยากจะได้สองดินแดนนั้นนะฮะเพื่อนำไปประกาศชัยชนะในวันแห่งชัยชนะ Victory Day ของรัสเซีย เก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะเหลือเวลาอีกประมาณหกวันเท่านั้น แล้วก็ทางเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะฮะ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ออกมาโทษยูเครนเนี่ยแหละนะฮะว่าทำให้การเจรจาเนี่ยต้องหยุดชะงักเนื่องจากท่าทีของการเอ่อ ท่าทีในการเจรจาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าพูดถึงเรื่องของเงื่อนไขก็อาจจะเป็นจริงนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางยูเครนก็ เดี๋ยวก็ มีความ ต้องการมาก เอ่อเขาเรียกว่าจำกัดเยอะอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็เรื่องของดินแดนอะไรอย่างนี้บางครั้งก็อ่อนข้อลงมาบางครั้งก็แข็งกร้าวต่อรัสเซียเลยเนี่ยนะฮะก็เรียกว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งฮะที่ทางรัสเซียก็ใช้มาเป็นข้ออ้างนั่นเองนะฮะว่ายูเครนเนี่ยเปลี่ยนท่าทีในการเจรจาบ่อย แต่สำหรับท่าทีการเจรจาของรัสเซียเนี่ยเรียกว่าไม่เปลี่ยนเลยนะฮะเนื่องจากว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดการเจรจาการรัสเซียก็บอกคำแรก มาโดยตลอดนะครับพูดเรื่องเดียวมาตลอดนั่นก็คือเรื่องของดินแดนนั่นเองคือรัสเซียอยากจะได้ดินแดนซึ่งจุดยืนของรัสเซียที่อยากจะได้ดินแดนก็คงมีมาตลอดทุกการเจรจาเลยนะฮะซึ่งจุดนี้เองก็เลยทำให้รัสเซียได้ใช้มาเป็นข้ออ้างนะฮะว่ายูเครนนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้การเจรจามันไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ภาพปิดท้ายวันนี้ของเราจะพาไปดูกันที่ตุรกีกันสักหน่อยเป็นภาพการประท้วงนะฮะ เนื่องในวันแรงงานนะฮะวันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะที่ตุรกีเนี่ยเกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงกันจากปัญหาเงินเฟ้อนะฮะซึ่งก็มีการนัดชุมนุมกันที่จัตุรัสทักซิมในนครอิสตันบูลของตุรกีนั่นเองนะฮะ ซึ่งคำแถลงจากสำนักงานว่าการ อิสตันบูลเนี่ยนะฮะก็ระบุว่ามีผู้ประท้วงหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนถูกควบคุมตัวฐานพยายามจัดการชุมนุมอย่างผิดกฎหมายนะฮะซึ่งสิ่งที่เขาออกมา ประท้วงกันก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยซึ่งอัตราเงินเฟ้อประจำปีของตุรกีก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนโดยได้รับผลกระทบมาจากความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนด้วยนะฮะแล้วก็คาดว่าเงินเฟ้อนี้เนี่ยจะลดลงเพียงเล็กน้อยภายในสิ้นปีนี้ด้วยนะฮะเรียกว่าเดี๋ยวต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้นะฮะในหลายๆประเทศก็มีการประท้วงเนื่องในวันแรงงานเช่นกันนะฮะอย่างเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็ชิลีนะฮะอย่างประเทศฝรั่งเศสนะก็มีการประท้วงประธานาธิบดีมาครงนะหลังจากที่เพิ่งประกาศชัยชนะไป ได้ไม่นานนะที่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง ซึ่งคนที่ออกมาประท้วงเนี่ยหนึ่งในประเด็นนั่นก็คือเรื่องของการขยายเวลาเกษียณนะฮะจากอายุ หกสิบสอง ปีเป็น หกสิบห้า ปีของมาครงเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็ออกมาประท้วงกันเนื่องในวันแรงงาน และนอกจากนี้นะฮะที่เยอรมนีก็มีการประท้วงเช่นกันนะฮะประท้วงนายกโอลาฟชอลส์นะฮะ เนื่องจากว่าทางเยอรมนีเนี่ยก็เปลี่ยนใจนะฮะกลับลำเลยหันไปส่งอาวุธไปช่วยเหลือยูเครนนะฮะโดยที่พวกเขานะฮะกล่าวว่านายกโอลาฟชอลส์เนี่ยนะฮะไม่ใช่นายกของเราแต่เป็นพวกกระหายสงครามนะฮะนอกจากนี้เนี่ยประชาชนก็ไม่พอใจด้วยนะฮะสำหรับการจัดการแก้ปัญหาเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนด้วยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวภาพปิดท้ายวันนี้ของเราเราไปดูกันที่การประท้วงที่ตุรกีกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดภาพเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็มีบรรยากาศที่ตำรวจก็ปราบปรามการชุมนุมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะหมดนี้คือรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันได้ใหม่สวัสดีครับ
Çık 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 çabuk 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 hadi. Geçiyor musun sorumlu? Var var. Aşağı